สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า ก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะ คอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องมื้อนี้มีตำลาวเนาะพี่น้องมื้อแลงเจอกันยายไพยังบ่ทันได้ว่างไลฟ์สดเนาะยากเวียกเนาะพี่น้องเนาะบ่เว้าหลายยายห่างพี่น้องจ๋าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกไปเลยเนาะค่ะ แนวทางนี้ บางละคนบางระจันเนาะค่ะพี่น้องงวดที่แล้วเข้าสามตัวตรงเลยแปดหนึ่งสองเนาะจ้ะงวดนี้มาเบิ่งค่ะพี่น้องเพิ่นให้มาเลขเด่นบนอยู่ที่ อ่าเพิ่นมีเลขบนอยู่สามศูนย์เนาะจ้ะสองสามห้าหก เจ็ดสี่หนึ่งแปดเก้าศูนย์พี่น้องจ๋าชุดเต็มแคปหน้าจออันนี้คือแนวทางคนบางระจันเอาลงให้ทั้งสองช่องเลยเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดมักช่องใดก็แคปหน้าจอเป็นแนวทางนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะเนาะ สำหรับแนวทางคนบางระจันเนาะค่ะ สำหรับผู้ใดรอแนวทางปากกาสองสีรอก่อนเด้อจ้าพี่น้องเพิ่นยังบ่ทันลงมาเนาะค่ะแต่เห็นเขาเจ้าเอาไปตั้งกลุ่มไลน์แล้วเนาะค่ะพี่น้องบ่รู้ว่าสิได้บ่เนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางมาเบิ่งค่ะพี่น้อง เอ่อเป็นแนวทางของอัน แอดมาลีแต่ว่าเป็นแนวทางสองตัวล่างสองตัวล่างแอดมาลีเนาะค่ะแอดมาลีให้มามาเบิ่งจ้ะพี่น้องเพิ่นบอกว่าอ่าศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์แปดหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหกห้าหกเจ็ดและหกแปดตัวใดติดดับพี่น้อง ตัวไหนติดดับแคปอ่าตัวใดติดดับแคปสันตัวใดติดดับพี่ให้พี่น้องอ่า เบาเบาก็ได้เนาะค่ะบ่แม่นว่าให้ทิ่มเนาะเบาเบาก็ได้เนาะจ้ะสำหรับผู้ใดมักแนวทางเลขดับผู้ใดบ่มักแนวทางเลขดับก็จวดจัดเต็มที่เลยเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางดับสายแข็ง ดับล่างสายแข็งของแอดพฤหัสงวดที่แล้วดับแปดล่างพี่น้องบ่มาเนาะมาสี่หกเนาะจ้ะงวดนี้ดับสายแข็งล่างอยู่ที่ดับสามมาสันพี่น้องเอาพิจารณาได้สำหรับแนวทางของอ่าเลขดับของแอดพฤหัสเนาะค่ะดับล่างสายแข็งเนาะค่ะมักจังใดกระจังจวดน้ำเพลินเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางอ่าสรุปแซงโค้งว่าสันแนวทางของแอดนำค้างเนาะค่ะสามตัวบนอยู่ที่สี่สามเจ็ด สี่สามหก สองตัวบนสามหก สามเจ็ด สี่หกและสี่เจ็ดข้างล่างแขนแขนแปดเก้าตัวเดียวว่าสั่นสำหรับแนวทางของแอดนำค้างเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ามาเบิงแนวทางเลขตารางมาเมิดพี่น้องผู้ใดรอแนวทางเลขตารางมาเมิดโดนๆเพิ่นจะผ่านมาเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะ อ่างวดที่แล้วเข่าตั้งหกเข่าตะเลขเด่นเด่นเนาะพี่น้องงวดนี้เด่นอยู่ที่แปดเจ็ดสองสาม เอาแปดเป็นตัวยืนพี่น้องเพราะว่าอ่าแนวทางของแอดแบ่งปันจ้าเพื่อนๆเพื่อนให้ แปดมาโตเดียวแขนๆเพิ่นฟันแปดสามเนาะพี่น้องเนาะเอาพิจารณาได้แต่ว่าดับสามสายแข็งก็ว่ากันไปตามสูตรพี่น้องกันมากะจังจวดน้ำเพิ่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเบิงสองตัวล่างแล้วมาเบิงสองตัวเทิงสองตัวบนแอดมาลีเนาะค่ะสามแปด สามเก้า สามศูนย์ ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ หกแปด หกเก้า และหกศูนย์พี่น้อง ในใจกสิมัก ห้าอ่าหกแปดกับหกศูนย์นี่แหละเนาะพี่น้องเนาะแถมห้าศูนย์ก็ได้เนาะค่ะต่อไปเลยจ้า <coughs> อันนี้เป็นแนวทางเด่นบนเด่นบนแนวทางของ แอด เค อี สูตรนี้เนาะพี่น้องสามเด่นสามรองสองเนาะค่ะพิจารณาได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งแนวทางอ่าแนวทางของอัน แนวทางของแอดชัยกูลเพิ่นบอกว่าเด่นอ่าคู่โต๊ดบนล่างเนาะพี่น้องเพิ่นฟันมาสามห้า สามสอง สามหนึ่งและสามศูนย์แสดงว่าแอดชัยกูลเรามักสาม สามบนล่างว่าซั่นพี่น้องเอาพิจารณานำเพิ่นได้เนาะค่ะเนาะสำหรับผู้ใดมักจังจวดนำเพิ่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นให้มาเนาะพี่น้องเนาะเอ่อเป็นแนวทางของ แอด เค อี แต่บอกว่าไทยแลนด์ว่าซั่นสองตัวถึงว่าซั่นพี่น้องเน้นอยู่ที่สามศูนย์ สามเจ็ดและสามห้าบนกันล่างมักตัวใดจังว่าเป็นนำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางของ แอด เค อี เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นให้มาเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าจังซี่ล่ะค่ะพี่น้อง อ่าสามตัวบนแอดนั่นเนาะจ้ะสามตัวและสองตัวบนเน้นอยู่ที่สี่ สามสี่ หกสี่และแปดสี่ชุดเต็มแคปหน้าจอแนวทางของแอดนั่นเนาะค่ะ มากระจังจวดจ้าเนาะจ้ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางมาแล้วพี่น้องเพิ่นเน้นมาให้แล้วเนาะค่ะเนาะสามตัวบนชุดเน้นแนวทางของ แอด เค อี เนาะค่ะพี่น้องผู้ใดมักกะพิจารณาจวดจาดน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะห้าสามศูนย์ หกสามศูนย์ เก้าสามศูนย์แสดงว่าเพิ่นเน้นสามศูนย์ตัวเดียวแคนๆตัวรองอยู่ที่ห้าสามเจ็ดและหกสามเจ็ดสำหรับแนวทางของ แอด เค อี สามตัวบนชุดเน้นเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นให้มาเนาะจ้ะ อ่าเอาให้มาเป็นสองหรอกมาเบิ่งแนวทางเพิ่นบอกว่าหน่วยบนสองตัวเดินดีปีหกหกลงโปรแกรมเอามาเอามาลั่นใหม่บ่หลุดแน่นอนว่าซั่นเพิ่นบอกว่าหน่วยบนแนวทางของแอดรัชนกเนาะค่ะหลักหน่วยบนแอดรัชนกงวดที่แล้วอ่าสูตรใหม่เพิ่นเด้อพี่น้องสูตรใหม่เพิ่นเนาะค่ะเนาะเอ่อเพิ่นบอกว่างวดที่แล้วให้สองกับสี่มาสองเนาะจ้ะงวดนี้เจ็ดกับเก้าตัวใดจะมาว่าซั่นพี่น้องเอาพิจารณาได้เนาะค่ะ เจ็ดกับเก้าตัวใดสิมาสำหรับอ่า เพิ่นให้มาของแอดรัชนก เฉพาะหลักหน่วยเด้อพี่น้องหน่วยบนเดินดีเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางยาสีปทุมมามาเบิงสามตัวเพิ่นเนาะค่ะเนาะสี่ศูนย์ห้า สี่หกห้า หกห้าแปด สองตัวบนอยู่ที่ศูนย์ห้า หกห้า ห้าแปดข้างล่างศูนย์สามตัวเดียวมักกะจวดจาดฟาดบึ่มน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดผู้น้อยว่าสั่นแอดผู้น้อยแล้วบอกว่าพี่ไทยไหงวดนี้เด่นอยู่ที่ สี่หกหนึ่ง สี่หกสาม สี่หกห้า หกหนึ่ง หกสาม หกห้าข้างล่างเจ็ดศูนย์ เจ็ดห้าและห้าศูนย์เนาะพี่น้องเนาะมักตัวใดกระจังพิจารณานำเพิ่นเนาะค่ะเนาะ สำหรับแนวทางพี่ไทยว่าสั่นพี่น้องเอามากระจวดจาดฟาดบึ้มน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นให้บอกว่าบ่แม่นดอกบอกไว้ก่อนว่าสั่นศูนย์สี่สี่ศูนย์ตัวเดียวแข็งๆมักกับพิจารณานำเพิ่นได้เนาะค่ะเนาะสำหรับแนวทางเพิ่นบ่มีชื่อเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางคนชอบหวยว่าสั่นพี่น้องเอามาเบิ่งค่ะว่าเพิ่นให้ตัวใดมาเนาะค่ะเนาะ เพิ่นบอกว่าจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องเอ่อห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ศูนย์สาม สองสาม สองศูนย์และศูนย์เจ็ดมักกะพิจารณาเป็นแนวทางจวดจาดฟาดเบิ่มน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางว่าสั่นค่ะพี่น้องค่ะเป็นแนวทางของอัน สามตัวบนว่าสั่นพี่น้องสามตัวบนระยะสั้นงวดที่แล้วเข้าแปดหนึ่งสองเนาะจ้ะงวดนี้มาตามต่อจ้ะพี่น้องเพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่าเป็นแนวทางสามตัวบนอยู่ที่เอ่อสี่ศูนย์แปด สี่ศูนย์ห้า สี่สองแปด สี่สองห้า หกศูนย์แปด หกศูนย์ห้า หกสองแปดและหกสองห้า สามตัวบนตรงระยะสั้นพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดที่แล้วมาสี่คู่งวดนี้มาแปดคู่เนาะพี่น้องลองเบิ่งค่ะพี่น้องคะงวดนี้คือมาหลายแท้พี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเด่นบนเทพบรรลือสูตรขั้นเทพเนาะค่ะเทพบรรลือสูตรขั้นเทพไหมามาเบิ่งพี่น้องเด่นเก้าเนาะค่ะเนาะ เพิ่นมีตัวกันพร้อมได้พี่น้องสามหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง สองสามและเจ็ดอ่าสองเจ็ดเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรวิ่งบน เดินดีมากกว่าสั่นเพิ่นว่าเนาะ มาเบิ่งค่ะเพิ่นบอกว่างวดที่แล้วเด่นแปด เด่นแปดแต่ว่าแปดมาหลักร้อยเนาะค่ะงวดนี้เด่นสองบนสูตรนี้เดินดีมากว่าสั่นเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าลางไปกลับ ห้าห้า ห้าหก ห้าแปด หกเจ็ด หกแปด หกหนึ่ง หกสาม เจ็ดแปด และหกหกล่างเนาะค่ะพี่น้องเนาะท้ายคลิปนี้ยายไพขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆ สุขุสุขคนเนาะค่ะ ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า